เวลาจริงๆ ถึงแม้เขาจะให้คุณ 30 นาที แต่ 15 นาทีคุณต้องจบ คุณต้องจบด้วยกระบวนการแบบนี้เซนเปิดต่อเลยนะ ปั้ง อีฉันเปิดแคตตาล็อกเลย นี่เปิดเลย เล่า storytelling อันนี้ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ เซนเล่า storytelling เลยอ่ะฉันคือสวนส้มนะฮะ ฉันคือสวนผักผลไม้นะคะขนุนมะม่วงทุเรียนมะพร้าวฉันคือผักชาวสวนผักผลไม้ แล้ววันนี้นะคะฉันเอาผักผลไม้ในสวนมาแชร์ให้คุณฟัง เพื่อที่จะบอกคุณว่า season ไหนมีผักผลไม้อะไรเซนบอกลูกค้าอย่างนี้เป็นการบอกลูกค้าเลยว่า you ไม่ต้องมาบังคับฉันว่า you จะเอาลิ้นจี่ในเดือนนี้ มันไม่มีลิ้นจี่ you รอนู่นเดือนเมษา มันเป็นการบอกลูกค้า สิ่งหนึ่งที่เซนเอามาโชว์ให้วันนี้คือรู้ไหม ลูกค้าจะได้มีภาพจดจำว่าอ๋อแม่เจ้า you คือฟาร์มผักผลไม้ ฉะนั้นลูกค้าก็จำไว้ละ ถ้าฉันต้องการผลไม้อะไร ฉันจะติดต่อเซน เห็นไหมแค่สี่รูป แค่สี่รูปนะ วันนี้โชคดีจังเลยได้คำตอบเลยค่ะ เยี่ยมกว่าจะพี่ขวัญขนลุกเห็นไหมคือต้องแบบ ไม่ได้ไลฟ์มา2 อาทิตย์แล้วเนาะเออไม่ได้ไลฟ์มา2 อาทิตย์เพราะคิวงานแน่นมาก แต่ว่าก็คือต้องไลฟ์เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แล้วว่า คือเซนอะบอกทุกคนหลายครั้งแล้วใช่ไหมแล้วคือจริงๆอะเซนก็ไม่ค่อยเปิดตัวว่าเซนไป matching งานไหนอะไรบ้างใช่ป่ะไงแต่รอบเนี้ยต้องบอกมันเป็นความภาคภูมิใจของเราที่เป็นคนไทย เซนบอกคุณหลายครั้งแล้วว่า ด้วยความเป็นคนไทย ด้วยความที่เราเป็นคนไทย ถ้าเราจะหยิบจับผักผลไม้อะไร ลูกค้าก็จะเหมาซื้อรวมกับเราหมดเลย เพราะเขาคิดว่า เอ้ย ชาวสวนไทยอ่ะต้องมีconnection มากกว่าเขา เออ อันนี้ลูกค้าคุยกับเซนนะว่า เซนฉันอยากได้ pomelo pomelo คือส้มโอเซนบอกลูกค้าเลยว่าส้มโอ ฉันไม่ได้ปลูกนะ เออ แต่ถ้า you ต้องการเดี๋ยวฉันหา contact ส้มโอ แล้วให้ you ไปดูเองได้ไหมอันนี้แบบแฟร์ๆเลย แต่จริงนะ แต่จริงอ่ะไม่แนะนำให้พูดแบบนี้ แต่ในช่วงนั้นอ่ะคือเซนแฟร์ๆเลยเพราะว่าคือ ขี้เกียจละ 14 รายอ่ะเนาะขี้เกียจแล้วไง14 รายทั้งวันแล้วอย่างเงี้ยลูกค้าบอกไม่ได้เซน ในเมื่อ you จะทำอันนี้คือเซนขายผลไม้สดนะในโปรไฟล์นะ แต่ลูกค้าให้ทำเนื้อผลไม้ frozen ลูกค้าก็บอกว่า you ก็ทำเนื้อผลไม้ frozen ของส้มโอมาให้เลยก็แล้วกันที่เซนอะไรเงี้ย ซึ่งคุณฟังจุดนี้นะ ลูกค้ารู้ว่า บางทีเราไม่จำเป็นต้องปลูกผลไม้ทุกตัว แต่ในเมื่อเรามีกระบวนการหรือมีโรงงานที่เราไปจ้างผลิต หรือโรงงานที่เราใช้ทำผักผลไม้ frozen ลูกค้าก็บอก you ก็ทำให้ I เลย จบ นี่คือข้อดี นี่คือความเป็น personal brand คุณดูอ่ะข้อที่ 2 ต่อมา รูปผลไม้ทุกตัวของเซนมีรูปเซนอยู่หมด เห็นไหมมีรูปเซนอยู่หมด การที่มีรูปของเราอยู่หมดก็คือมันคือการการันตีว่า